สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องครีม Official อีกแล้ว นะคะ วันนี้เราก็จะไป รับยายแล้วก็เพื่อนอสมด้วยกันที่เทศบาลกัน เย้ วันนี้นะคะน้องครีมก็ได้ออกมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ถึงเทศบาลแล้วนะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเทศบาลแล้ว นั่นน่ะ เห็นอยู่ แล้วก็รอนะคะ ไป พวกยายๆขึ้นมาบนรถนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่ในรถนะคะ ทุกคน
จะอยู่กับใครล่ะ
ตุ๊กตาหน้ารถไฟ
ตุ๊กตาหน้ารถ
เขาก็มาแล้วนะคะทุกคน
เย็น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 
ปลอดภัยดีค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เจ็บไหมยาย
เชื้อ
ไปถึงสงคราม
ไม่เจ็บหรอก
ยายเจ็บไหม
เกือบจาม
จะสมก็ได้มาก่อนเนาะ
คิมก็จาม คิมจามเลยแหละ จามเลยอะ
ยาลงคอ
ว้ายฉันจะจามเนี่ยบ่จามเนี่ยเอ้ยเกิดอยู่สองทีสามที
ไม่เจ็บนะคะ
ว้ายมันแย่แล้วแย่
เอา
แยงแยงแยง
มันก็จิ้มอยู่2-3 ทีเนี่ยจิ้ม มันขึ้นไม่เอาทั้งสองรูอะ
ทำเบนแค่นี้มันยังถึงคอเลย
ของครีมสองรู
ไม่มันจะได้ชัวร์ <laughs> เผื่อมันจะลบอยู่ข้างที่ไม่ได้
แต่ตรวจมา2-3
สะโพก
ครั้งเนี่ยเพิ่งมาเจอรูจมูกครั้งนี้นะ ทุกที่แย่จะเจอจะครั้งนี้ ทางใต้อ่ะ งวดนี้แจเยอะทางหัว
ลมดูใบไม้เด็ก ฝน มันจะมาอีก
ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย